Five, four, three, two, one, go.
สาลีพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดแม่เสือคำร่วมกันเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้จุดประสงค์กติเดียวกันคืออุทิศส่วนบุญกุศลเพื่อให้หลวงพ่อสุพัฒน์ ทิตสังวโรเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม ตายปุ๊บคนก็ได้ว่าเจ้าอาวาสนะ อดีต อดีตเจ้าอาวาสทั้งๆที่ไม่ได้ละได้ไปในสักอย่างตายปุ๊บ ว่าอดีตไปเลยนะว่าจะเป็นอย่างของพระเจ้าสักอย่างเพราะฉะนั้นในคำไปทำบุญคุณไว้ก่อนที่จะแต่ตอบแทนบุญคุณคือลูกเต้าลูกศิษย์ลูกหานะ บางคนก็มีลูกเต้าดี เลี้ยงเลี้ยงใหญ่มาแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บางคนก็มีลูกเต้าคำพ่อคำแม่อย่างบางคนมีลูกศิษย์ลูกหา ได้ดิบได้ดีกลับมาเลี้ยงวัดมาหาวัดหาวาเนี่ยสองอย่างที่เรียกว่าอานินะเพราะฉะนั้นในออกในธรรมทุกคนต้องเรียนเหมือนกันหมดนะเพราะฉะนั้นเพื่อนกตัญญูจะได้จะตอบแทนจะได้ก็ขอเชิญตั้งอกตั้งใจฟังเหมือนกันทุกคู่ทุกท่าน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตังสัตตุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ติ สา ธโวดุลาสัพพุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ที่มีใจไฟตั้งธรรม มาจุมนุมกันอยู่พร้อมตั้งเท่าแก่น้อมโดยศรัทธาพากันมานบขาบ ยกมือสิโรราบเหนียวหัวทุกคนพากันกลัวแต่ตั้งบาปมาบ่ประมาทในตั้งธรรมตั้งใจฟังดีที่ถอย ถึงคนหนุ่มคนน้อยเบาแล้วและสาวจีอย่าได้ลุกหนีเสียจาก อย่าพากันอุปากวนธรรมอย่าหันหลังตำตาสอดดัน การตั้ง มันอย่าได้อะไรเรื่องอันใดที่อู้กันนะก็ฮือศรัทธายังไว้ก่อนฟังธรรมจบก่อนก่อยอู้กันฮือตั้งใจฟังและสังเกตฟังธรรมเทศคำสอนเป็นคันลองเที่ยวใด ฮือจำจื่อไว้ฮือดีถึงเบาสาวจีและหนุ่มน้อย เป็นยอดซอยผู้หันถึงป่อน้อยป่อนาน คนเฒ่าและคนหนุ่มอย่าปากันปังจมโม อย่านับปลาลูแจ้งดาน้ำบ่มีตาหัวควายที่ไหนมันจักลง บ่ได้เทศทำเจาะจงว่าฮือไผคนนั้นและคนนี้เปียเตจี้เป็นแนวตั้งปฏิบัติตามหาไปนา ขอจงปากันนั่งทาดาฟังยังว่าจะนังคำสอนของพระพุทธเจ้า ตั้งเจ้าภาพก็ตั้งแต่ภาษิตแต่เก้าตีได้ยกขึ้นมา กันว่าแปลตามคาถาว่าความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดีคือการหูจักบุญคุณตันที่ได้ผ่านเลี้ยงตัวเฮามากันว่าถึงเวลาฮือพากันสนองตอบ ในตั้งที่ชอบที่ควรตามขบวนตั้งโลกและตั้งธรรม หาจงพากันกระทำด้วยความเอาใจใส่พ่อแม่ได้เรื่องลูกเต้ามาจนใหญ่ เปิ้นได้เข้าส่งเข้าศึกษาห้ำเฮียนได้หมดได้เปลี่ยงเมืองทองของใจ พ่อแม่ของเฮานั่นใส ได้ถือว่าเป็นพระพรหมของลูกเต้าบ่ใจเสียเท่าเสียเท่า เหมือนเราอ่อนห้องกันถึงวัน ท่านมีความกุณาสงสารมีพรหมวิหารตั้งสี่ท่านมีเมตตาที่หัวใจท่านฮักอะไรลูกน้อย เมื่อลูกยังน้อยๆอยู่ในต้องในขันแม่ได้ระวังกู้อย่าง กันว่าแม่จากเตียวย่างไปไว้กลัวได้ไปสะนันตอง ลูกในต้องแม่จักเพียงขอนแม่ถนอมกองเกียงกันว่าเกิดลูกมาแล้วก็เลี้ยงด้วยเขาด้วยนมกันว่าลูกเววนห้องไห้ พ่อแม่ก็อุ้มเอาลูกไว้กลัวลูกได้เวทนา เสาะหายุกหายามาให้ลูกได้กินพ่อแม่ฮักลูกด้วยใจจริงเหลือขนาด กลัวลูกเป็นพยาธิเป็นหวัดเป็นไอ อย่าถ้ามีที่ไหนหามาไว้ให้เอาใจใส่จูมือ คำเจ้ากลางคืนบางเตี่ยพ่อแม่พอลืมกินน้ำกินข้าว เพราะว่าความฮักลูกฮักเต่านั้นเล่ามีผลประมาณกันว่าลูกสุขสำราญ พ่อแม่ก็มีใจยินดีมากกันว่าลูกลำบากบ่สบายพ่อแม่ก็กลายเป็นคนโศกเศร้าเพราะว่าความฮักลูกฮักเต่า ก็วิ่งไปหาหมอกันว่าเงินทองบ่พอ พ่อแม่ก็ไปเสาะยืมเงินเปิ้นมาจ่ายตึงบ่ได้เบือนนายไก่จัง คอยระวังลูกของตัวได้กินได้อาบ คอยป้องกันพยาธิไล่เหียดไล่ยุงว่าลูกบ่ปันใหญ่ปันสูง พ่อแม่ปุ่นเปิ้นมามุ่งเอาแต่ใจใส่กูลูกจำบ่ใหญ่เปิ้นเอาใจใส่จนป้อผอมบางเตื้อปอบ่ได้หลับปอบ่ได้นอน เพราะมีใจอาวรณ์ห่วงลูกกันว่าลูกมีน้ำมูกพ่อแม่บางคนก็จูบบางคนก็เอาผ้าเช็ดออกมากันว่าลูกบุตรตามีอายุพรรษาขึ้นใหญ่ พ่อแม่ก็ได้เอาใจใส่ส่งลูกเต้าเข้าศึกษาหำเรียนนะได้อ่านได้เขียนจนจบชั้นหกชั้นห้า หาเงินทองไว้ทาส่งลูกไปเรียนต่อสูงสูง หวังฮือเอาลูกไปเป็นทุนหางานทำอันไปนาพ่อแม่บ่เป็นหนี้เป็นข้าง ซ้ำว่าลูกบางคนนั้นไม่เห็นหนังสือบ่จบสักคำพ่อแม่อดใจก็ตามนะฮีเงินทองมาหือลูกได้ใจเพื่อลูกในใจของตัวจะได้ดิบได้ดี หวังหือลูกเป็นเศรษฐีมีเงินทองไว้ไปนาบ่ได้เป็นหนี้เป็นข้าง หวังหือลูกของตัวได้เป็นเจ้าเป็นนายกันว่ามีลูกเป็นพ่อใจ พ่อแม่บางคนก็ใครหือลูกบวชได้ได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าทรงเรียนหนังสือนั้นเล่าว่าใครหือลูกเต้าทำการทำงานหับราชการ เป็นครูบาอาจารย์เป็นทหารตำรวจยศผู้หมวดในปัน ในร้อยดีใจบ่น้อยสักกำกันว่ามีลูกเป็นแม่หญิงพ่อแม่ก็ส่งเฮียนเหมือนกันเฮียนตั้งพนิชการ เฮียนพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์เป็นแม่พิมพ์ของชาติไข่ลูกสลา และสุขสำราญได้ผัวรับราชการในปันในร้อยหวังลูกน้อยของตัวได้เป็นคนไหนไก่ลูกสบายเป็นเศรษฐี มีเงินทองของใจบ่ตุกอยากไล่สั่งสักอันอันนี้ก็เพราะการกระทำของพ่อของแม่อันอันแก่ลูกหลานความฮักของ พ่อแม่นั่นเป็นว่ามีมากเหลือประมาณ พ่อแม่บางคนก็มาไข่ให้ไข่หน้าจนหมดจนเสียง เปียเอาเงินไปส่งลูกเต้าส่วนลูกเต้านั้นเล่าว่า มันซ้ำเอาไปเลี้ยงสู่เปลี่ยนผงถูกเปลี่ยนจักตุงไปตั้งบดีสูบฝิ่นสูบยาบากัญชาบุหรี่กินเหล้าเอาตัวไปเข้าหมู่อันธพาลนะเป็นคนสันดานหยาบจ้าใจเก่งกาเลี้ยวซับบ่มีความมานะพระเพียรนะมาละกันยังเสียกังคันพ่อแม่ใจตันห้องหำหาย จะเอาลูกไปฝากกับไผที่ไหนตั้งใดบ่ได้พ่อแม่บางคน เลยเอาลูกไปฝากกับวัดไว้ให้ลูกได้บวชเป็นพระเป็นเณรเป็นตาเถรเป็นพระเป็นเจ้า หวังให้ลูกเต้าเข้าสู่รสพระธรรมหวังให้ลูกกระทำกับตัวแถมไม่ เอาใจใส่สู่ตั้งดีเปียศักดิ์ศรีของวงวานพี่น้อง ทำใจอ่อนน้อมอยู่ในวัดในวาบวชได้หลายพรรษา กันว่าสึกออกมาก็เป็นคนดีใดอันนี้แล้วใส่เรียกว่าพ่อแม่มีบุญคุณ กำจูอุดหนุนบ่ได้จมนับว่าเป็นห่มโพธิ์ทองเฮาเป็นลูกจงพากันสนองตอบแทนบุญคุณอันใหญ่กว้างที่พ่อแม่เปิ้นได้สร้างเลี้ยงตัวเฮามา อย่าฮือพ่อแม่ได้เสียน้ำตาได้โศกาหมองหมุนไม่เฮาทำกรรมอันใดไว้ กรรมนั้นจะตอบสนองแทนได้รับทุกแสนเศร้าโศกดังคำพระโปรดกล่าวไว้ว่าทุกขโตทุกขตานัง ฮือทุกแก่ตันทุกนั่นจักถึงตัวเฮากันว่าเฮาเท่าแก่ ได้เป็นพ่อเป็นแม่ของคนกำนั่นจักบันดลกลับมาสนองตอบกันว่าเฮามีลูกก็ชอบไปไปคบหมู่อันธพาลนะมีสันดานหยาบจามีสันดานเหมือนตัวเฮาน้อยๆพ่อเฮา อย่าอือพ่อแม่ได้มองตำก้อยเสียโศกเศร้าเสียใจตัวเฮายะไว้อย่างใด มันก็จักได้อย่างอันเพราะฉะนั้นของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ไผอย่าได้กระทำจงพากันกระทำในสิ่งที่ดีกันว่าพ่อแม่เปิ้นได้เขียนได้ตีก็ขออย่าได้ไปโคดอย่ามีใจเหี้ยมใจโหดไล่ฆ่าไล่แต่งมันจักเป็นบาปอย่างแห้งได้ตกนรกมุกใหม่พี่น้องเจ้าบ้านเหนือใต้ เขาจักเอาไปที่เตียนนินทาเมียนทรพาทรพี จนพ่อแม่ได้ถึงแก่อบายเมื่อตัวยังบ่ตาย มีใจห่อล้นเอาไม่เหมือนเข้าอยู่ไกลของไฟ มีความเสียใจเมื่อลาเพราะบ่ได้คิดหน้าคิดหลังบาปกำมัง เพราะได้ทำกรรมอันนักหน่วงอยู่ในแห่งห้องโตสามีอาวิชชาห่อหุ้ม ใจมืดกุมลงไปจักเสียใจเมื่อลา กันว่าศรัทธาเจ้าข้าไผมีเป็นยังว่าอีแต่บ่ดีเนื้อ ฮือปากันกลับตัวเสียไม่จงปากันเอาใจใส่ ในการทำการเฮียนขยันหมั่นเพียรกระทำการ กันพ่อแม่เปิ้นบ่สำราญก็ปากันพยาบาลเอาใจของกินดีลำใดๆจงไปหามาฮือฮือพ่อแม่ได้กินจุมือคำเจ้าแรงงานกันว่าพ่อแม่เปิ้นบ่สบายลูกไปไหนบ่ได้ก็ขอฮือเอากระโถนมาไว้ เอาเปิ้นเหี่ยวเปิ้นเบานึกถึงว่าเปิ้นเนี่ยฮือเฮาเมื่อยามน้อยๆได้ตุกบ่ใจน้อยเนื้อไหนกันพ่อแม่ได้มาตาย ก็ขอให้ช่วยปากันส่งสักการตั้งคราบอุทิศยาน้ำส่วนกุศลนะคือท่านได้เอาวิญญาณตัวตนไปเกิดบนยันพระเลิศดาวดึงกาว่าถึงวันศีลวันพระก็ขออย่าได้ละผู้มันตังกันเข้าไปหาหือดวงวิญญาณ ของพ่อแม่นั่นนาได้กินได้บริโภคพ้นจากทุกโศกนานา กันว่าวิญญาณของพ่อแม่เปิ้นบ่ได้มาฮับเอาของกินก็ตานไปบ่ได้ บุญกุศลที่ลูกเต้าและญาติกาตั้งหลายได้ทำไว้ มันก็บ่หายไปไหนจะติดตามตัวเฮาไปสู่โลกไปหน้า สู่โลกนี้โลกหน้าเป็นบารมีแก่กล้าหื้อถึงซึ่งความดี ได้รับความสุขีมีใจดีจมจื่นเฮาจะหลับจะตื่นก็เบิกบานบ่ได้ทรมานพันให้เฮาจะยกอย่างง่ายไปแอวตีตั้งใด มีแต่คนเลื่อมใสจมจื่นอารมณ์รื่นเบิกบานเพราะว่าอานิสงส์ผลทานที่ลูกเต้าละเลนได้ทำไว้อันนี้แล้วใส่ เรียกว่าลูกมีความกตัญญูกตเวที เป็นคนดีที่โลกสรรเสริญย่อมมีความเจริญในชีวิตและครอบครัว บ่มีความหมองมัวและทุกข์ยากบางครั้งได้รับความลำบาก ก็มีคนมาค้ำจูอุดหนุนเพราะว่าผลบุญที่ลูกเต้าหลานเหลนได้ทำไว้ ก็จะได้รับผลตามสนองตามตำนองที่พระกล่าวอิง ว่าทำอันนี้เป็นของแน่ของจริงขอใจยิ่งหนุ่มแก่ตั้งพ่อแม่เอาอาและจะได้แก่เท่า อย่าได้เขาอำนาจแห่งตัณหาอย่าเป็นคนปาลาบาปใบบางคน หันว่าตัวใดเป็นดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินทองมากก็มาอยู่ในอำนาจของผัวของเมียมาลืมพ่อแม่ของตัวเสียกว่าจ้อย ลูกบางคนมีของกินเล็กของกินน้อยมันตึงบ่ปันมาฮือพ่อแม่ได้กิน มาได้กับความจริงที่โบราณกล่าวไว้ว่าเมาตัวลืมตายเมากายลืมแก่ เมาผัวเมาเมียลูกบางคนก็มาลืมพ่อลืมแม่ เมาข้อของสมบัตินักแก่มาลืมศาสนาอันนี้แหละศรัทธาพ่อแม่บางคนนะพ่อแม่ของตัวแต่แต่มันตึงบ่มาพอมาก้อยมาละมือพ่อแม่มองสอยบ่ก้อยบ่แว อันนี้ก็มาได้แก่คนบางคนพ่อแม่ของตัวได้เลี้ยงตัวมาจนใหญ่ มันยังบ่เอาใจใส่เลี้ยงดูมาคนของเอาไปจูดูเปิ้นเปลี่ยนบ้าน เอาไปสร้างหลักสร้างฐานพอตัวแต่ก็งาม แต่ใจในน้ำกำเศร้ามันละพ่อแม่ของตัวแก่เฒ่า มันถึงบ่มาเยี่ยมมาใจกลัวจังไรก็ซ้ำมากลัวเมียมันแต่ว่ากันพ่อแม่มาแอวหาก็ดัง ยะเออพ่อแม่เจ็บอกเจ็บใจส่วนแม่หญิงนั่นนอนนายเปิ้นว่ามีเหมือนกันบางคนเป็นคนสามัญบ้านนอกมาอยู่บางกอกในเวียง มาได้ผัวเป็นพ่อเลี้ยงอย่างอันตัวของนางนั้นได้เป็นคุณนาย มาได้รับความสบายมาลืมความลำบากลืมความทุกข์ยากแต่เมื่อนานสมดังคำโบราณกล่าวไว้ว่าเป็นงัวลืมตีน มาได้กับความจริงดังอันมาละของพ่อแม่มาละตัดพ่อแม่ของตัวอดอยากกันนะมันตึงบ่มาเยี่ยมมาใจกันพ่อแม่มาแอวหาอีนางก็ดัง ยะฮือพ่อแม่เจ็บอกเจ็บใจเมียจังไรถอยจ้า มาเป็นขี้ข้าผัวมันว่าโอ้ยอนิจจัง มาแสนสงสารคนเฒ่าดังพระทศพลนั้นเล่ากล่าวไว้ว่าอัตตานังนาติวัตตยะแปลว่าบุคคลบ่ควรลืมตนนะท่านยังเปรียบเหมือนฝนที่อยู่บนท้องฟ้าย่อมตกสู่แหล่งลาปฐพี ยามเมื่อหัวตีนั้นเล่าฝนก็ยังตั้งเก้าอยู่ที่บนดิน น้ำในตีต่างๆกันว่าถูกแดดเผากินกลายเป็นไอ้น้ำลอยบินขึ้นสู่บนท้องฟ้า กลายเป็นเมฆพาอยู่บนเวหากันว่าถึงเวลา ฝนก็ตกลงมาสู่แผ่นดินอย่างเก่าท่านเปรียบเหมือนคนเฮานั่นเราว่าพ่อแม่เป็นเจ้าเปิ้นได้เลี้ยงดูลูกเต้ามาจนใหญ่เปิ้นได้เอาใจใส่ เปิ้นได้เอาใจใส่คู่สิ่งปันอันเฮาเป็นลูกจงปากันสนองตอบโดยตั้งที่ชอบจะดีเปียแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ อันเป็นครูเก้าแก่ลูกหลานอย่าได้เป็นคนอันธพาลปุ่นปี อย่าได้เป็นคนซับปลีเลือลายลูกหลานใดเป็นเจ้าเป็นนายก็ขออย่าไปลืมพ่อลืมแม่หันเปิ้นเฒ่าเปิ้นแก่ บ่มีทรัพย์สินของเงินทองมาละพ่อแม่ของตัวไว้หือมอง บอกกลับมาดูแลเอาใจใส่กันว่าพ่อแม่เปิ้นมีนามีให้ ก็จูเอาของเปิ้นไปขายมีงัวมีควายมีกอกเลี้ยง มาขายกินของพ่อแม่จนเสียงแล้วเอาเงินไปเลี้ยงลูกเมียมัน ละพ่อแม่ของตัวไว้ตั้งหลังหื้อเป็นหย่อมยาลูกบางคน ก็มาประกันชีวิตของพ่อแม่ไว้ท่าแจ้งหื้อพ่อแม่ของตัวตายไวๆหวังเอาเงินกำให้ประกันชีวิตคนอันยังมาสิทธิเป็นลูกอกตัญญู กลายเป็นศัตรูลูกเทวทัตกันพ่อแม่มาตาย มันก็ยังมากลัวหมดกลัวเปลี่ยงกลัวได้เลี้ยงศรัทธาเจ้าบ้านตึงบ่ได้กึดสร้างตั้งกินตั้งทาน ทำบุญพอประมาณกลัวเงินทองบ่เหลือนักใจสู้สมัครไปตั้งกินเหล้าเมายาเป็นคนปลาหยาบยาเป็นคนเก่งกาเลวซ้ำมีสันดานชอบไปตั้งชั่วชอบไปมั่วในทางชิบหาย เข้าสู่อบายตั้งสี่สุรานาลีกีรบัตลีเข้าหา กันว่ามันมีความทุกข์โศกาก็เข้าไปหากลับพ่อแม่พี่น้องทำเป็นห่วงของอะไร หาว่าตัวมันนี่ได้ทุกข์ได้ยากเป็นเพราะวิบากกรรมเวรเมื่อมันมีความสุขร่มเย็นตึงบ่อะไรใจของ อันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องศรัทธากันว่าไผมีเป็นอย่างว่าอีแต่บ่ดีเนื้อฮือปากันกลับตัวเสียใหม่ฮือปากันเอาใจใส่ในปิตามารดา นับแต่เฮาเกิดจากต้องแม่มารดาได้เติบใหญ่มาก็เพราะพ่อแม่เป็นเจ้าเพิ่นได้เลี้ยงดูลูกเต้าว่าฮือกินนมกินข้าวตุกคำเจ้าและไงกันว่าลูกบ่สบายพ่อแม่ก็ได้ทุกคนอะไรใจของก็วิ่งไปหาหมอแถมปอปอวิ่งไปหาตู้เจ้าว่าเอาลูกเอาเต้าของตัวไปมัดมือตนตีนับถือของศรัทธาเจ้าบ้าน บ่ได้ขี้เกียจขี้คร้านหวังให้ลูกใหญ่นากระบาล บางเตี่ยพอวิดเวียกวิดการกินหลับนอนบ่ได้อันนี้แล้วใส่เรียกว่าพ่อแม่มีบุญคุณนะขอให้ได้อุดหนุนย้ำอย่าเปิ้นแก่เท่ากันว่าพ่อแม่ได้มาตายลงไปนั้นเล่าว่าก็จงพากันทำบุญไปหาตกแต่งดาขันพระขันเข้าว่าเอาไปตานตู้เจ้าให้เปิ้นหยาดน้ำไม่ตานส่งสักการสมตาสมนา กันว่าเอาพ่อแม่ไปเผาในปัจจาแล้วก็เก็บเอากระดูกของพ่อแม่มาปูจา กันว่าถึงร้อยวันมาก็ขอให้ป้ากันทำบุญไปหาพ่อแม่แต่ไม่กันว่าถึงฤดู เข้าพรรษาเดือนจีปีใหม่ก็ขอให้แปลงน้ำส้มปล่อยเอาไว้สละสลงเปียเป็นมงคลนะกับตัวตนป้าอยากกับตัวตนลูกเต้าหิหาอันใด ก็จักมั่งมุนตุนเต้ามีทรัพย์สินของเงินทองมีเข้าของสมบัติมากบ่ได้อดอยากกัน เพราะว่าผลบุญนั้นมาตามสนองตามตำนองคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ากันว่าเฮามีลูกมีเต้าก็เป็นคนอยู่ถอยพังกำอานิสังสัง ก็เพราะอานิสงส์ผลบุญที่ลูกเต้าหลานเลนได้ทำไว้ในปัจจุบันนี้ใส ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาคนใด บ่ได้อายังยังใจก็เพราะหากว่าเป็นกรรมเวรในจาติบางก่อนนะมันหากหอนติดตามดลบันดาลกลับมาสนองตอบให้เฮาได้รับผิดชอบชั่วดีตามบาลีที่พระกล่าวไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกหากเป็นไปตามกรรมก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลนานิทิตา กิยาอันกล่าวยังธรรมกตัญญูกตเวทีก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล
สาธุ ครับพระธรรมเทศนา